เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นความสำคัญของการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงร่วมกันจัดบริการติดตามฟื้นฟูและเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุโดยมีหัวใจของความสำเร็จคือความเข้มแข็งการดูแลกันเองภายในชุมชนโดยเฉพาะอสม Caregiver และ Care Manager จะได้ทำงานร่วมกันเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพลดจำนวนผู้ป่วยติดเตียงให้กลับมาช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นค่ะ
ทีนี้ว่าในเรื่องของการบริหารจัดการก็จะมี Care Manager ก็คือพยาบาลวิชาชีพของรพสต.ส่งแบบประเมิน ADL ประเมินผู้ป่วยในเขตพื้นที่ตำบลที่เรารับผิดชอบ ตอนนี้คือมี 130 ราย ครั้งแรกที่มีปัญหาก็คือตอนแรกจะไม่ยอมรับนะคะ เขาจะมองว่าเหมือน CG นี่มาวุ่นวายมาอะไรมา แต่ทุกวันนี้ตรงนั้นมันพังทลายไปแล้ว มันไม่มีกำแพงกั้นตรงนั้นแล้ว เพราะว่ามันเกิดความคุ้นเคยกันแล้ว ดูแลเหมือนญาติ ถามว่าค่าตอบแทน 3,200 นี่มันน้อยไหมน้อย แต่เป็นคำว่าจิตอาสา ดูแลพึ่งพิงตนเอง ดูแลด้วยกันในพื้นที่ในชุมชน อันนี้มันคือได้สิ่งนี้มันโอเคกว่า เป็นไปได้ก็จะต้องการคนเพิ่ม แต่ทีนี้ว่าการที่เขาจะประเมินผู้ป่วยเนี่ย คุณหมอน้องพยาบาลเขาจะเป็นคนประเมิน โดยการสำรวจของอสมนี่แหละค่ะ คือทำงานร่วมกันหมด จะเอาคนที่มีปัญหาจริงๆ เราไม่ใช่ว่าเราอยากได้เป้า เราอยากได้เงิน แต่ไม่ใช่แบบนั้น แต่จะเอาคนที่มีปัญหาจริงๆขึ้นมาเข้าร่วมโครงการตรงนี้ เอาคนที่มีปัญหาแล้วก็มีสภาพความเดือดร้อนหนึ่ง
มาดูแลก็ มาจับมานวดแล้วก็มา ออกกำลังกายแล้วก็ตัดเล็บตัดผมให้ค่ะเวลากายภาพเวลาทำไปนานมันก็ปวดก็เลยหยุดเวลามันเกร็งมันแข็งเลยทำไม่ได้ค่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเกร็งมากเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็ดีพออยู่แต่ว่าเวลานอนนั่นแหละมันนอนได้ประมาณ2 ชั่วโมงนี่แหละค่ะคุณหมอมันเริ่มปวดขาแล้วก็ปวดที่เอวแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งไม่ปวดเวลานอนมันจะปวด
เนี่ยแหละครับอาจจะเป็นคำตอบของคำว่าความเท่าเทียม ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นพื้นที่ร่ำรวย แต่ว่าเมื่อเราเจ็บป่วยเนี่ยได้รับการดูแล ตามความจำเป็น วันนี้เราเห็นหลายส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งของตัวคนไข้เองที่เราเห็นเลยว่าวิวัฒนาการของการเจ็บป่วยเนี่ยก็อย่างน้อยกลับมาจากเดิมที่ต้องติดเตียง กลับมาติดบ้านได้จริง แล้วมีการดำรงชีวิตอยู่ได้ เราจะเห็นเลยว่าท้องถิ่นมีความเข้มแข็งนะครับในการที่จะใช้กลไกการเงินที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกองทุนสุขภาพส่งเสริมระดับตำบล กองทุนดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ซึ่งเมื่อเราลงมาดูจะเห็นว่าท่านได้ใช้ความรู้ในพื้นที่เนี่ยบูรณาการงบประมาณเนี่ยลงมาโดยเอาผู้ป่วยเป็นเป้าหมายเนี่ยทำได้ดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะ สมัยก่อนเวลาเราพูดคำว่าระบบบริการปฐมภูมินี่เราก็อาจจะจินตนาการไม่ถูกนะครับ มันอาจจะจินตนาการไปถึงการเดินเข้าไปในโรงพยาบาลขนาดเล็ก แต่จริงวันนี้บริการปฐมภูมิมันเริ่มตั้งแต่ประชาชนเขาดูแลกันเอง เริ่มตั้งแต่มีชุมชนเข้ามาดูแลกันเอง ครัวเรือนดูแลกันเอง วันนี้นิยามของคำว่าปฐมภูมิเนี่ยมันใหญ่กว่าที่เราคิด เชื่อว่า วันนี้เรามาเห็นเนี่ยไอ้ความสุขของผู้ป่วยความสุขในชุมชนเนี่ยบริการปฐมภูมิเนี่ยมันคือคำตอบในการที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปนะครับ
ด้านพิพิธภัณฑ์สาธารณสุขอำเภอราศีสไลยเป็นพื้นที่รวบรวมประวัติความเป็นมาการทำงานอันทรงคุณค่าของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขในพื้นที่และยังเป็นจุดเริ่มต้นของระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่ช่วยให้คนไทยเข้าถึงบริการรักษาพยาบาลได้อย่างสะดวกรวดเร็วไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวยสวัสดีค่ะ